ลักษณะของนักบริหารเนี่ยนะ เดี๋ยวมากเราเราเรียนมาแล้วก็มีประสบการณ์ เขาจะสอนวิธีบริหารธุรกิจบริหาร หน้าที่การงานทั้งหลายเนี่ย เราก็ เอาความรู้พวกนั้นมาใช้แล้วก็ถ้าประสบผลสำเร็จเนี่ยไอ้ผลงานที่เรา ทำออกมาเนี่ยมันเป็นที่เรียกหาเรียกใช้ เป็นที่ ถูกใจของเจ้าของ กิจการ ตอนนี้การบริหารทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะบริหารงานมันมันไม่ยากเท่ากับบริหารคนทำงาน เพราะมนุษย์นี่มันไม่เหมือน <laughs> งานเพราะว่ามนุษย์มันมีจิตใจ มีอารมณ์ นะวันไหนถ้าเราอารมณ์ไม่ดีการบริหารก็ลดคุณภาพจริงไหม เออวันไหนเราเจ็บป่วยการบริหารก็ลดคุณภาพใช่ไหม นั่นแหละวันไหนเราทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานการบริหารก็ลดใช่ไหม เออเสียหาย การที่เรามาทำงานให้กับ บริษัทหรือทำอะไรเนี่ย ถ้าเราทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเนี่ย ผลงานมันออกมาก็ไม่ค่อยดีจริงไหม เออโดยเหตุเนี่ย วิธีที่จะบริหารได้ดีที่สุดเนี่ยบริหารตนเองไปก่อน เอาให้ตนเองเนียบเลย ถ้าตนเองไม่มีที่ติแล้วเราตนเองเป็นคนที่จะทำงานออกมาเนี่ย ผลงานออกมามันจะมีคุณภาพ มันอยู่ที่ตัวเรา นะเพราะฉะนั้นในการบริหารตนเองเนี่ยเป็นการบริหารที่ควรจะต้องทำอันดับแรก เพราะถ้าเราบริหารตนเองได้แล้วเนี่ย บริษัทจะใหญ่แค่ไหนจะมีคนเป็นหลายร้อยเป็นพันหรือเป็นหมื่นก็ไม่มีปัญหาถ้า คีย์แมนหมายถึงว่าผู้จัดการหรือหัวหน้าหน่วยงานเนี่ย สามารถจะบริหารจัดการตัวเองได้อย่างดีนะไม่มีที่ติ ในที่สุดทุกอย่างมันก็จะดีไปหมด แต่ถ้าไอ้น็อต ที่เป็นตัวยึดสำคัญสำคัญมันหลวมมันคลอน หรือน็อตมันหลุด นะการทำงานมันก็ไม่ค่อยดีมันก็มีอุปสรรคและปัญหา อันนี้ผมก็อยากจะถามพวกท่านทั้งหลายว่า จริงๆแล้วมันมีปัญหาใช่ไหม ใช่ไหมมันมีปัญหาแล้วปัญหามันก็กลับมาถึงถึงเราผู้ร่วมกิจกรรมนะ ด้วยเหตุนี้ผมจึงบอกว่า เราจะต้องดูตัวเองหาจุดอ่อน หาสิ่งไม่ดีในตัวเองแล้วปรับแก้ไข ก็คือดูน็อตของตัวเองตัวไหนที่มันหลวมตัวเองตัวไหนที่มัน มันทำงานได้ไม่ดีเนี่ยเราก็ ปรับปรุงแก้ไขเลย ทีนี้การดูตัวเองระดับหนึ่งก็คือว่า เฮ้บริษัทนี้ทำอะไรนะกระเป๋า เสื้อผ้าอ่า ทำเสื้อผ้าก็ต้องมีความรู้ เรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้า ความรู้ตัวนี้เราก็ได้จากการศึกษาเราเรียนจากตำรับตำราจากครูผู้รู้ มาบอกมากล่าว และขณะเดียวกันเนี่ยเราเป็นสังคมที่เปิด สังคมเปิดหมายความว่าเราจะต้อง expose กับคนภายนอก ภายนอกนี่หมายถึงว่า นอกนอกนอกบริษัท กิจการทั่วไป ใช่ได้ นะแล้วก็ถ้าเรา สร้างผลงานที่มีคุณภาพออกมาเราก็จะต้องก้าวออกไปสู่โลกภายนอก เนี่ยมันสำคัญตรงนั้นนะ การทำงานอะไรก็ตามอย่าคิดหวังว่าเราจะทำเพื่อกลุ่มของเรา หรือเพื่อใช้ในหน่วยงานหรือในชุมชนเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าไปคิดหวัง เราคิดต้องคิดว่าเราต้องตั้งผลสูงสุดไว้ และพยายาม ไปให้สู่ถึงจุดหมายสูงสุดให้ได้ ถ้าเราตั้งเป้าไว้ต่ำเนี่ยผลงานมันก็ออกมาก็ต่ำ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะต้องตั้งเป้าสูงสุดแล้วพยายามมีอุดมการณ์พยายามเดินให้ถึงเป้าให้ได้ การจะเดินให้ถึงเป้าให้ได้เนี่ยตัวที่สำคัญที่สุดคือปัญญา ปัญญาในการเรียนรู้ของเราเนี่ย จากตำรับตำราจากคนที่มีประสบการณ์มาก่อนอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องฟังร้อยเลย ฟังให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอฟังเสร็จแล้วเราก็ต้องไม่ใช่ฟังเฉยๆนะฟังแล้วเราต้องคิดไปด้วย มันจริงไหม แล้วขณะฟังแล้วเราไปเห็นหรือเรามีประสบการณ์อื่นที่มันดีกว่าเนี่ย เราต้องเสนอแนะ เออทำอย่างนี้สิมันจะดีลองดูไหม นะบางทีนิดเดียวเราเปลี่ยนนิดเดียว สินค้ามันออกไปได้สบายมากเลยแค่เปลี่ยนนิดเดียว ยกตัวอย่างอย่างแบบเนี่ย <laughs> แบบไอ้ของคนไทยกับแบบฝรั่งหรือสากลมันคนละเรื่องกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าไอ้จิตของของเรากับของฝรั่งมันคิดไม่เหมือนกันเนี่ยตัวนี้สำคัญ บางทีเราว่าโอ้โหแบบของเรานี่มันดีแล้วแต่ฝรั่งไม่เอาเลย <laughs> เพราะเขาใส่แล้วมันไม่ดีผมยกตัวอย่างเช่นเอ่อ อย่าง ยกทรงเนี่ยเอายกตัวอย่างยกทรงเนี่ย แล้วเราก็ว่าเออเราทำแล้วคนไทยนี่ติดเลยแต่ไปใช้กับฝรั่งฝรั่งไม่เอา เพราะมันใส่แล้วมันอึดอัด <laughs> มันมันคนละสเปคกับของฝรั่งเนี่ยด้วยเหตุเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ให้กว้างเปิดใจให้กว้างและขณะเดียวกันเนี่ยโดยเฉพาะคีย์แมนทั้งหลายเนี่ยต้องไปหาประสบการณ์ ถ้าเราจะขยายเราจะก้าวไปถึงจุดไหนเราต้องไปหาประสบการณ์ที่จุดนั้น ดูไอ้ค่านิยมดูรสนิยมของเขา แล้วเสร็จแล้วเรามาบอกมากล่าวกันแล้วเราลองพิจารณาแล้วพยายามทำไปเพื่อที่จะลองตลาด นะถ้ามันถูกใจผู้ใช้บริการเนี่ยเขาก็ยังไงยังไงก็ไม่ งานไม่จบอ่ะถ้าถูกใจนะ ถูกใจเจ้านายนี่ยังเรื่องเล็กนะ นะแต่ถูกใจผู้ใช้บริการนี่เรียกหาเรียกใช้นี่งานไม่รู้จบอ่ะบริษัทก็ไม่ร่มใช่ไหม คนที่ทำงานบริษัทก็มีเงินไม่ขาดใช่ไหม เพราะงานคือเงินใช่ไหม เราทำงานผลงานออกไปขายได้เงี้ยเราก็มีเงินด้วยเหตุนี้อยากจะเน้นตัวแรกก็คือ ไอ คิว คำว่า ไอ คิว ก็คือสติปัญญาที่เราเรียนรู้ นะจากครูบาอาจารย์จากตำรับตำราจากอะไรเนี่ยเราต้องเรียนรู้อยู่เสมอ ในขณะที่เรายังทำงานเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้อยู่เสมอหยุดไม่ได้เลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยน แม้กระทั่งไอ้ค่านิยมเนี่ยมันก็เปลี่ยนแม้กระทั่งแฟชั่นมันก็เปลี่ยน ตอนนี้อากาศร้อนเนี่ยเราจะไปผลิตไอ้เสื้อหนาวๆอะไรมันคงไม่ได้ <laughs> มันต้องเข้ากับฤดูกาล หรือแม้กระทั่งไอ้ material ที่มาทำไอ้เสื้อผ้านี่ก็เหมือนกันนะ ใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าใส่แล้ว เออมันรู้สึกสบายมันไม่ไม่ไม่เหนียวตัว ใส่แล้วรู้สึกมันมีรสไอไอน้ำมันออกไปได้อะไรเงี้ย ยังไม่ต้องดูอะไรอย่างไอ้ดูเสื้อที่เขาใส่ตีเทนนิสนะ เอาผ้าไทยไปใช้ไม่ได้อะมันต้องผ้าฝรั่งพอใส่ปั๊บเนี่ยเหงื่อมันออกมันหายไปเลย มันไม่อบให้ชื้นอยู่ในในร่างกายมันเขาเรียกว่า feel uncomfortable รู้สึกอึดอัดนะ แต่ถ้าใส่แล้วสบายตีเตอแล้วเออเหงื่อมันไม่ความร้อนไม่อยู่มันออกไปได้อย่างสบายเนี่ยเราต้องศึกษา ผมยังบอกว่านอกจากรูปแบบแล้วเนี่ยไอ้พวก material